ไอ้กินเหมือนผมเลยว่ะ ไรไปซื้อเลย
เฮ้ย มันหุงเขาเลย
ดูได้แล้ว ไฟนั้นแก๊สอุ่นปะ
เออ เออ
ดิ้นหน้าหมอแล้วก็เอาเออมาข้างไฟอ่อนๆเลย
ใกล้จะสุกได้ที่แล้วครับผม ข้าวกำลังแตกครับผมกำลังสุกได้ที่ครับ เรานำไปเอาน้ำออกล้างข้าวหน่อยหนึ่งครับผม
หุงไฟแบบโบราณ
เดี๋ยว ตอนนี้เรานำข้าวที่ล้างนะครับ มาข้างไฟนอนนะครับผม
มาข้างไฟ
ใส่น้ำท่วมข้าวครับผม แล้วเราปิดฝาหม้อไว้ครับผม รอให้ข้าวสุกครับผม นี่ครับเริ่มหอมแล้วครับได้ที่แล้วครับผม รออีกสักพัก นี่ครับเริ่มหอมแล้วครับได้ที่แล้วครับผม รออีกครับ ตอนนี้เย็นได้ที่แล้วครับผม นี่ครับหุงข้าวแบบโบราณครับได้ที่ไหมครับผม อืมเม็ดสวยๆครับ สุดยอดครับผม แซ่บๆด้วยกันครับผม นี่ครับสวยๆครับผม ข้าวสวยๆครับผม หุงแบบโบราณครับผม กินกับผัดหน่อไม้กับ ปิ้งปลา ปิ้งไก่ครับผมแซ่บๆด้วยกันครับผม ข้าวโบราณไม่เต็มหม้อเลยเจ๊